คุณเคยไหมครับที่อยู่ในพื้นที่อันเงียบสงบของห้องน้ำหลังจากช่วงเวลาแห่งความผ่อนคลาย แต่แล้วกลับต้องชะงักงัน เพราะสิ่งผิดปกติบางอย่างที่ปรากฏขึ้นตรงหน้า สิ่งเล็กน้อยที่กลับมีพลังมากพอที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความกังวลลงในใจของคุณ นั่นคือวินาทีที่คุณก้มลงมอง แล้วพบว่าปัสสาวะของคุณมีฟองฟอดฟูฟ่อง เหมือนกับฟองเบียร์ที่เพิ่งรินสดๆ และแล้วในชั่วขณะแห่งความเงียบงันคำถามที่เยียบเย็นก็วิ่งผ่านสันหลังของคุณ หรือว่าไตของเรากำลังมีปัญหา ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยครับ ในโลกที่เราถูกห้อมล้อมไปด้วยข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพมากมาย สัญญาณที่ผิดปกติเพียงเล็กน้อยของร่างกาย ก็อาจกลายเป็นเงาที่น่าสะพรึงกลัว คอยหลอกหลอนอยู่ในความคิด ความรู้สึกสับสนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ความกลัวที่มองไม่เห็นต่อโรคร้ายที่อาจซุ่มซ่อนอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคไตซึ่งเป็นโรคที่มักจะคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบ คุณไม่ได้เผชิญความกังวลนี้เพียงลำพังนะครับ ผู้คนนับล้านทั่วโลกก็เคยมีคำถามเดียวกัน มีความรู้สึกไม่สบายใจแบบเดียวกัน เมื่อต้องเจอกับฟองอากาศเล็กๆเหล่านั้น แล้วแท้ที่จริงแล้ว ฟองเหล่านั้นกำลังพยายามบอกอะไรกับเรากันแน่ มันเป็นเหมือนลางร้าย เป็นสัญญาณเตือนจากไตคู่สำคัญที่กำลังร้องขอความช่วยเหลืออยู่หรือเปล่า หรือเบื้องหลังฟองเหล่านั้นยังมีเรื่องราวอื่น มีคำอธิบายที่เรียบง่ายและน่ากลัวน้อยกว่านั้นอีกมาก ก่อนที่เราจะด่วนสรุปและจมอยู่กับความวิตกกังวล ลองมาหายใจเข้าลึกๆพร้อมกัน แล้วค่อยๆพลิกเปิดความลับของปรากฏการณ์นี้ไปทีละชั้น เหมือนกับนักสำรวจผู้ใจเย็น เพราะบางครั้งคำตอบไม่ได้ซ่อนอยู่ในเรื่องที่ซับซ้อน แต่อยู่ในสิ่งธรรมดารอบตัวที่เรามักจะมองข้ามไป ก่อนอื่นเลยลองนึกภาพของน้ำตกนะครับ เมื่อสายน้ำไหลทะลักลงมาจากที่สูงด้วยความแรง มันจะปะทะกับผิวน้ำเบื้องล่าง เกิดการปั่นป่วนอากาศและสร้างฟองขาวฟูฟ่องขึ้นมามากมาย ปรากฏการณ์คล้ายๆกันนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในโถสุขภัณฑ์ของคุณเช่นกัน หากคุณปัสสาวะด้วยแรงดันที่สูง สายของปัสสาวะจะพุ่งกระแทกกับผิวน้ำในโถอย่างแรง ทำให้อากาศถูกดึงเข้าไปผสมและก่อตัวเป็นฟอง ซึ่งฟองประเภทนี้มักจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ไม่สม่ำเสมอ และจะสลายตัวหายไปอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่นาที นี่เป็นปรากฏการณ์ทางกายภาพที่ปกติอย่างที่สุด ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับ มันเป็นเพียงสิ่งที่บ่งบอกว่ากระเพาะปัสสาวะของคุณทำงานได้ดีเยี่ยมจนสามารถสร้างกระแสที่ทรงพลังได้ อีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อยมากก็คือ ภาวะที่ร่างกายขาดน้ำเล็กน้อย ลองจินตนาการว่าปัสสาวะของคุณคือแก้วน้ำมะนาวคั้นสดนะครับ เมื่อคุณดื่มน้ำเพียงพอ น้ำมะนาวแก้วนั้นก็จะใสเจือจาง มีสีเหลืองอ่อนๆ แต่เมื่อคุณดื่มน้ำไม่พอ น้ำมะนาวแก้วเดิมก็จะเข้มข้นขึ้น มีสีเข้มขึ้น เมื่อปัสสาวะมีความเข้มข้นสูง ระดับของสารต่างๆที่ละลายอยู่ในนั้น เช่น ยูเรีย ก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย สารเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงแรงตึงผิวของปัสสาวะทำให้เกิดฟองได้ง่ายขึ้น เมื่อสัมผัสกับอากาศ ดังนั้น หากคุณสังเกตเห็นว่าปัสสาวะมีฟองพร้อมกับมีสีเหลืองเข้ม เป็นไปได้อย่างยิ่งว่านั่นคือเสียงกระซิบเตือนเบาๆจากร่างกายว่า เพื่อนเอ๋ย ขอน้ำอีกสักแก้วนะ และในบางครั้งผู้ร้ายตัวจริงอาจไม่ได้อยู่ในร่างกายของคุณเลย แต่อยู่ที่สารเคมีทำความสะอาดที่เราใช้กับโถสุขภัณฑ์ซึ่งอาจตกค้างอยู่ สารลดแรงตึงผิวบางชนิดในน้ำยาล้างห้องน้ำ สามารถทำปฏิกิริยากับปัสสาวะและทำให้เกิดฟองได้เช่นกัน นี่เป็นสาเหตุจากภายนอก แต่ก็คุ้มค่าที่จะลองพิจารณาดูก่อนที่เราจะกังวลใจไปไกลครับคำอธิบายเหล่านี้พอจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นบ้างไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าในหลายๆกรณีฟองในปัสสาวะเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางสรีรวิทยาปกติ หรือเป็นสัญญาณเตือนให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเท่านั้น มันไม่ใช่คำตัดสินโทษแต่อย่างใด แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดครับ ยังมีเรื่องราวอีกด้านหนึ่ง เป็นคำเตือนที่ลึกซึ้งกว่าซึ่งฟองอากาศเหล่านั้นอาจเป็นผู้ส่งสารมา และนี่คือเหตุผลที่เราต้องให้ความสนใจอย่างแท้จริง นั่นคือเมื่อฟองอากาศเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงอากาศที่ถูกดักจับไว้ แต่เป็นสัญญาณของแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ซึ่งมีชื่อว่าโปรตีน ลองนึกภาพว่าไตทั้งสองข้างของคุณคือเครื่องกรองน้ำที่ซับซ้อนและมหัศจรรย์ที่สุดในโลก ในแต่ละวันมันทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อกรองเลือด กำจัดของเสียและสารพิษต่างๆ ออกจากร่างกายผ่านทางปัสสาวะ พร้อมกันนั้นก็เก็บรักษาสารอาหารล้ำค่าเอาไว้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโปรตีน โปรตีนคือโมเลกุลขนาดใหญ่ เปรียบเสมือนไข่มุกเม็ดงาม ส่วนตัวกรองของหน่วยไตก็เปรียบเหมือนตะแกรงที่มีรูขนาดเล็กจิ๋ว ในสภาวะที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ไข่มุกโปรตีนเหล่านี้จะถูกกักเก็บไว้ในกระแสเลือด ไม่สามารถลอดผ่านตะแกรงกรองนั้นออกไปได้ แต่ทว่าเมื่อตะแกรงกรองนี้ได้รับความเสียหาย เกิดการอักเสบหรือเกิดการขยายตัวออกด้วยเหตุผลบางประการ รูบนตะแกรงก็จะขยายใหญ่ขึ้น และเมื่อนั้นเอง โมเลกุลโปรตีนอันล้ำค่าก็เริ่มรั่วไหลผ่านออกมาปะปนกับปัสสาวะได้ ปรากฏการณ์นี้ทางการแพทย์เรียกว่า ภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะ เมื่อโปรตีนปรากฏตัวขึ้นในปัสสาวะ มันจะทำหน้าที่เหมือนสารลดแรงตึงผิว คล้ายกับสบู่ มันจะลดแรงตึงผิวของน้ำทำให้อากาศถูกกักเก็บไว้ได้ง่ายขึ้น และก่อตัวเป็นฟองอากาศที่มีขนาดเล็ก หนาแน่น และสลายตัวช้ามาก หากคุณพบว่าปัสสาวะของคุณมีฟองลักษณะคล้ายฟองไข่ขาวที่ถูกตีจนขึ้นฟู และมันยังคงอยู่แบบนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า นั่นคือธงแดงที่เป็นสัญญาณเตือน ซึ่งคุณไม่ควรเพิกเฉยโดยเด็ดขาด แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นสาเหตุทำให้ตะแกรงกรองอันบอบบางของไตเราเสียหาย สองผู้ร้ายตัวฉกาจที่เป็นสาเหตุหลักก็คือ โรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลานาน สามารถค่อยๆทำลายหลอดเลือดฝอยเล็กๆในไต ก่อให้เกิดโรคไตจากเบาหวานในทำนองเดียวกัน ความดันโลหิตที่สูงอย่างต่อเนื่องก็สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อผนังหลอดเลือดของหน่วยไต ทำให้มันเสียหายและเกิดการรั่วไหล นอกจากนี้โรคอื่นๆ เช่น หน่วยไตอักเสบ การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ หรือแม้กระทั่งโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองบางชนิดก็อาจเป็นสาเหตุได้เช่นกัน เมื่อคุณตระหนักได้ว่าฟองอากาศเหล่านั้นไม่ได้เป็นแค่ฟองอากาศ แต่เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากไตของคุณ นั่นคือเวลาที่เราต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ด้วยความตื่นตระหนก แต่ด้วยความเข้าใจและการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในเชิงบวก สิ่งแรกและสำคัญที่สุดเสมอคือการไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยที่ถูกต้องแม่นยำ เพราะมีเพียงการตรวจทางห้องปฏิบัติการเท่านั้น ที่จะสามารถยืนยันภาวะโปรตีนรั่ว และค้นหาสาเหตุที่แท้จริงได้ และนี่คือตอนที่ของวิเศษเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในครัวเรือนของคุณได้ก้าวเข้ามาในเรื่องราวนี้ สมุนไพรใกล้ตัวที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นยาอันทรงคุณค่าที่ถูกใช้ในตำรับยาแผนโบราณมานับพันปี เป็นฮีโร่เงียบๆ ที่สามารถช่วยสนับสนุนคุณในการเดินทางเพื่อปกป้องไตของคุณได้ ผมกำลังพูดถึง ขิงครับ ง่าวขิงเล็กๆ ที่มีผิวครุขระอาจดูไม่น่าสนใจ แต่ภายในนั้นกลับซ่อนเร้นไว้ด้วยพลังอันน่าทึ่ง สารออกกระทัดที่หลักที่ทำให้ขิงมีรสชาติเผ็ดร้อน และมีกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์คือ Gingerol สารประกอบชนิดนี้มีชื่อเสียงในด้านคุณสมบัติต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ลองนึกย้อนกลับไปนะครับว่าหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ไตเสียหายก็คือ ภาวะอักเสบเรื้อรัง อนุมูลอิสระซึ่งเป็นโมเลกุลที่ไม่เสถียรและเกิดขึ้นในกระบวนการเผาผลาญของร่างกาย ก็เปรียบเสมือนผู้ร้ายตัวจิ๋วที่คอยโจมตีและทำลายเซลล์ของไตอยู่ตลอดเวลา สาร Gingerol ในขิงจะทำหน้าที่เหมือนกองกำลังป้องกันชั้นยอด มันช่วยเข้าจัดการกับอนุมูลอิสระเหล่านี้ ลดความเสียหายที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน มันยังมีคุณสมบัติในการยับยั้งกระบวนการอักเสบในร่างกาย ช่วยบรรเทาเปลวไฟที่กำลังเผาผลาญหน่วยไตของเราอย่างช้าๆ มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นว่าการบริโภคขิงอย่างเหมาะสม สามารถช่วยปรับปรุงการทำงานของไต ลดระดับโปรตีนในปัสสาวะ และปกป้องไตจากความเสียหายที่เกิดจากโรคเบาหวาน หรือความดันโลหิตสูงได้ แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากเพื่อนแท้ในครัวคนนี้ได้อย่างไร วิธีที่ง่ายและได้ผลดีที่สุดก็คือการชงเป็นชาขิงร้อนๆหอมกรุ่นสักแก้วครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลย เพียงแค่คุณหยิบขิงสดมาสักแง่งหนึ่ง ขนาดประมาณ 1 ข้อนิ้วโป้ง ล้างให้สะอาดไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกก็ได้นะครับ เพราะที่เปลือกก็มีสารอาหารที่มีประโยชน์อยู่มาก จากนั้นนำมาทุบพอแตกหรือหั่นเป็นแว่นบางๆ เพื่อให้สารสำคัญในขิงออกมาได้ง่ายขึ้น ใส่ขิงลงในแก้ว แล้วรินน้ำที่เพิ่งเดือดจัดตามลงไปประมาณ 200 ถึง 250 มิลลิลิตร ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาที เมื่อคุณเปิดฝาออกกลิ่นหอมเผ็ดร้อนอันเป็นเอกลักษณ์ของขิงจะอบอวลขึ้นมา คุณอาจจะบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มวิตามินซี หรือเติมน้ำผึ้งแท้สัก1ช้อนชา หากคุณชอบรสหวานละมุน ค่อยๆจิบชาแก้วนี้ช้าๆ สัมผัสถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย การดื่มชาขิงวันละ1แก้ว โดยเฉพาะในตอนเช้า ไม่เพียงแต่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพไต แต่ยังช่วยให้ร่างกายอบอุ่น เสริมสร้างระบบย่อยอาหาร และเพิ่มภูมิคุ้มกันอีกด้วย แน่นอนครับว่าผมต้องขอย้ำตรงนี้ว่า ขิงหรือสมุนไพรใดๆก็ตาม ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะสามารถรักษาโรคไตให้หายได้ในทันที แต่มันคือตัวช่วยเสริม เป็นเพื่อนร่วมทางในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม สิ่งที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นการปฏิบัติตามแผนการรักษาของแพทย์ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและความดันโลหิตให้ดี การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ลดเค็ม ลดโปรตีน และดื่มน้ำให้เพียงพอ ขิงจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในภาพรวมทั้งหมดนั้น ที่จะช่วยให้ร่างกายของคุณมีพลังในการเยียวยาและปกป้องตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ฟองในปัสสาวะ จากจุดเริ่มต้นของความกังวลใจ บัดนี้ได้กลายเป็นผู้ส่งสารเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราหันกลับมาฟังเสียงร่างกายของตัวเองมากขึ้น มันเตือนเราถึงความสำคัญของการดื่มน้ำ เตือนเราถึงความจำเป็นในการควบคุมโรคประจำตัว และเตือนเราถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในอาหารธรรมดาในครัวของเราเอง อย่ากลัวสัญญาณจากร่างกาย แต่จงเรียนรู้ที่จะเข้าใจมันครับ และตอนนี้ผมมีคำท้าเล็กๆสำหรับคุณ หลังจากดูวิดีโอนี้จบ ลองลุกเข้าไปในครัว แล้วชงชาขิงดื่มด้วยตัวคุณเอง ตามวิธีที่ผมเพิ่งแบ่งปันไป ลองทำสิ่งนี้ให้เป็นนิสัยเล็กๆ เป็นการแสดงความรักต่อไตของคุณในทุกๆวัน หากคุณคิดว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ไปให้กับคนที่คุณรักและห่วงใยนะครับ เพราะใครจะรู้พวกเขาอาจจะกำลังมีความกังวลใจเงียบๆแบบเดียวกันอยู่ก็ได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้ร่วมเดินทาง และค้นพบความลับของสุขภาพไปด้วยกันอีกในครั้งต่อไป สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ